เรื่องนี้เนี่ยถ้าไปแตะนะนิรโทษกรรมไปเหมาเข่งเอาหนึ่งหนึ่งสองรวมไปด้วยเนี่ยคุณคารมบอกเลยรัฐบาลจะไปไวกว่าที่คิดสวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับล้วงลึกการเมืองนักการเมืองจตุพรพรหมพันธ์แล้วก็คารมเนี่ยออกมาเตือนรัฐบาลไปแตะเรื่องนิรโทษกรรมเหมาเข่งไปยุ่งกับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองระวังเนี่ยจะทำให้รัฐบาลกลับบ้านไวกว่าที่คิด ล่าสุดเรื่องนี้ท่านผู้ชมพรบนิรโทษกรรมเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการพูดมีการคุยกันล่าสุดทางอนุกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้นี่ก็บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงนะที่จะเอามาตราหนึ่งหนึ่งสองก็คือมีการนิรโทษกรรมเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยรวมไปกับพรบนิรโทษกรรมที่จะมีการเสนอด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าส่วนหนึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าคุณทักษิณโดนเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็เลยจะเอาเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยใส่ไปในพรบนิรโทษกรรมด้วยซึ่งเรื่องนี้แหละท่านผู้ชมกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยตอนนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่อาจจะทำให้พรบนิรโทษกรรมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้มีการพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองนะ แล้วก็ พูดแต่คดีทางการเมืองคดีอื่นๆ คดีแสดงความคิดเห็นทางการเมืองคดีการเมืองอื่นๆแต่ไม่รวมมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่อาจจะทำให้มีปัญหาแล้วก็กลายเป็นชนวนเหตุรอบใหม่ความขัดแย้งทางการเมืองไปได้คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ชัดๆก็คือคนแรกก็คือคุณคารม พลพรกลางเป็นรองโฆษกรัฐบาลแต่ว่าออกมาพูดในฐานะที่เป็น สมาชิกพรรคภูมิใจไทยคุณคารมนี่บอกว่าตอนที่ตัวแกเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เคยต่อต้านไม่ลงชื่อเรื่องการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วและออกมาเตือนรัฐบาลดังๆเลยบอกว่าถ้าไปยุ่งกับเรื่องนี้นะเชื่อแน่ว่าจะทำให้ตัวรัฐบาลเนี่ยคุณคารมใช้คำว่าแบบนี้เลยท่านผู้ชมก็คือว่ากลับบ้านไวกว่าที่คิด เพราะบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยเหมือนกับรั้ว เหมือนกับรั้วในการป้องกันสถาบันซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณคารมก็บอกว่าไอ้รั้วที่มีมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยถึงแม้จะมีเนี่ยแต่มันผุมันพังเต็มทีแล้ว ยิ่งการไปยกเลิกยิ่งการไปเสนอให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นการแสดงให้เห็นเจตนารมณ์ชัดเจนว่าต้องการที่จะทำร้ายทำลายสถาบันไอ้ที่มีอยู่ตอนนี้ก็แทบจะป้องกันสถาบันไม่ได้อยู่แล้วถ้าไปยกเลิกถ้าไปนิรโทษกรรมเรื่องนี้ได้อีกเนี่ยเชื่อว่าจะทำให้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็ตามมาในอนาคตแน่นอนโดยเฉพาะเรื่องนี้เนี่ยถ้าไปแตะนะนิรโทษกรรมไปเหมาเข่งเอาหนึ่งหนึ่งสองรวมไปด้วยเนี่ยคุณคารมบอกเลยรัฐบาลจะไปไวกว่าที่คิดนี่คนแรกคนที่สองที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือคุณจตุพรพรหมพันธ์เป็นแกนนำคณะหลอมรวมคุณจตุพรนี่ก็ออกมาบอกเลยบอกว่าสับเลยบอกว่าเรื่องของการนิรโทษกรรมเหมาเข่งเนี่ยไม่ดีแน่นอนแล้วก็มองเลยว่าเนี่ยแหละมาอีกแล้วรัฐบาลก่อนหน้านี้ไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยพอนายใหญ่ คุณทักษิณกลับมาแล้วมีมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปติดคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองตัวรัฐบาลก็ไปหยิบเรื่องนี้มาอีกแล้วคุณจตุพรเนี่ยพูดล่ายาวมากแต่ว่าแกยกตัวอย่างง่ายๆแล้วก็ย้อนอดีตสั้นๆคือจำได้ไหมตอนเสนอพรบนิรโทษกรรมสุดซอยสมัยคุณยิ่งลักษณ์ถ้ารอบนี้รัฐบาลเนี่ยไปจับมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วเหมาเข่งใส่ไปในพรบนิรโทษกรรมแล้วไปเดินตามรอยแบบนั้นอีกเชื่อว่าจะพังแน่ๆตอนนี้มีเรื่องมากมายที่ควรจะทำคุณจตุพรบอกว่ารัฐบาลควรไปทำเรื่องแก้ปัญหาปากท้องเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรดีกว่ามาจับเรื่องนี้รับรองนับถอยหลังแล้วก็พังแน่ๆบทเรียนเรื่องนิรโทษกรรมสุดซอย ยุคคุณยิ่งลักษณ์เสนอกฎหมายปุ๊บคนออกมาเป็นเต็มบ้านเต็มเมืองคุณ กำนันสุเทพออกมาต่างคนก็ออกมาเรียกว่าต่อต้านเนี่ยยังจำได้ไหมประวัติศาสตร์เรื่องนี้คุณจตุพรก็บอกมาว่าถ้ารัฐบาลไปทำเรื่องนี้พังแน่ๆนี่คือสองคนที่ออกมาแสดงความเป็นห่วงแล้วก็กระตุกเรื่องนี้หนักๆถึงรัฐบาล